สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีครับผม พ้อกันอีกแล้ว อีกคลิปหนึ่งครับ ได้ข่าวว่ากินน้ำบักพร้าวเข้าท่าว่าซั่นเพิ่นว่า เลยได้แต่มาแหงนคอเบิ่งนี่ จั่งใด๋สิได้กินนี่ มาสูงคักแน่แท้ เบิ่งพี่น้อง ว่าต้นเพิ่นน่ะ น้ำอยู่คูห้วยนาลุงพรนี่แหละครับผม เบิ่งดูพุ่น เบิ่งดูพุ่น เฮ็ดจั่งใด๋สิได้กิน มาสูงแท้ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งหน่วยกัน เห็นบ่ ก้อนเป็นเงาอยู่นะพี่น้อง ไปเนาะ สิมาขึ้นไหนเนาะพี่น้องเนาะ อยากลองเบิ่งน้ำบักพร้าวกันนะพี่น้อง <laughs> ครับ มื้อนี้พาเบิ่งต้นบักพร้าว ว่าสิมาขึ้นกินบักพร้าวจักหน่วยสองหน่วย แต่ว่าบ่คือ คือสิบ่กล้าขึ้นดอก มันลมพี่น้อง บรรยากาศยามแลงตามริมห้วยหนองคลองบึงพี่น้องเอ้ย พุ้นเห็นบ่ ก็มีน้ำหลงเหลือแหน่จักหน่อย พอให้งัวได้ควายได้กินล่ะครับผม ชมบรรยากาศความแห้งแล้ง บ่แม่นความแห้งแล้งดอกพี่น้อง มันหน้าแล้งครับผม ไปบ้าน อยากได้แต่น้ำบักพร้าวนี่แหล้ว <laughs>